วันนี้มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่อีกแล้วฮะคุณผู้ฟังฮะถ้าเกิดสามารถ ใครอยากจะมาร่วมพูดคุยฟังสดๆนะฮะกับน้อง Patrickananda นะฮะตอนนี้เข้ามากันได้เลยที่ Mellow นะครับ Living Your Pop กับพวกเราทางไลฟ์ทางแฟนเพจนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะฮะทางแอปพลิเคชันฟังเสียงของพวกเรากันได้นะครับที่ Mellow Application ของพวกเราด้วยนะฮะหลากหลายช่องทางนะครับแล้วตอนนี้หนุ่มคนนี้นะฮะที่ <laughs> เจอทีไรนะฮะก็มีเพลงเพราะๆมาฝากเราทุกครั้งนะฮะอยู่กับเราแล้วด้วยนะฮะเดี๋ยวเราขอเสียงปรบมือต้อนรับน้อง Patrickananda สวัส
สวัสดีครับ
ดีครับแพทริก
ไม่ได้ยินเสียงพี่โด่งเลยฮะ
อ๋อเดี๋ยวแพทริกไม่ได้ยินเสียงพี่โด่งฮะเดี๋ยวตอนนี้ได้
ไม่ได้ยินเสียงพี่โด่งเลยครับ
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ ได้ยินเสียงพี่โด่งหรือยังครับฮัลโหล one two นะฮะเราได้ยินเสียงของน้องแพทริกแล้วนะครับ
อ๋อครับ ได้ยินแล้วฮะ
มา ได้ยินนะฮะเอาละฮะเดี๋ยวเรา
ครับผมเมื่อกี้ผมลืมเมื่อกี้ลืมเปิ
<laughs> เอาพวกเราปรบมือต้อนรับแพทริก
ดเสียงครับพี่
ปรบมือต้อนรับแพทริกอีกรอบหนึ่งครับโอ้
ครับเป็น mellowpop ครับสวัสดีพี่โด่งสวัสดีทุกคน
นะฮะ สวัสดีด้วยครับวันนี้
ครับผม
ทานข้าวหรือยังครับผม
ยังเลยครับเพิ่งตื่นเมื่อกี้เลยครับพี่โด่ง
<laughs> เพิ่งตื่นนอนเลยใช่ไหมครับอ่ะอย่างที่พี่โด่งบอกไปนะฮะเพลงของน้องแพทริกนี่มีหลากหลายเพลงที่แบบแฟนๆของเข้ามาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นคนไกลไม่ว่าจะเป็นลาเวนเดอร์แล้ว
ครับ
ก่อนที่จะไปถึงเพลงใหม่พี่บอกเลยว่าตอนนี้คนไกลเนี่ยมันไปไกลมากเลยนะเพราะตอนนั้นน่ะตอนที่เธอไปโพสต์ไว้ตอนที่แพทริกเองนะฮะเจ้าของเพลงเนี่ยไปโพสต์ไว้ใน YouTube เนี่ยผมยังอ่านได้เลยที่คุณบอกว่าเฮ้ยขอบคุณมากเลยตอนนี้ที่ส่งเพลงนี้ถึงล้านวิวแต่ว่าตอนนี้แพทริกฮะมันทะลุทะยานไปถึง
ครับ
58 ล้านวิว58 ล้านวิวเว้ย เฮ้ย
ครับผม
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกของคุณนะฮะน้องแพทริกครับ
ไม่เคยคิดว่าจะมีเพลงที่แบบว่า
อืม
ถึงครึ่งหนึ่งของ100 ล้านอ่ะพี่โด่ง
อืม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 
ใช่ครับแบบว่าดูเป็น ไกลตัวมากนะตอนนั้น
อืม
คือตอนนั้นแค่แบบแค่ล้านวิวผมก็ดีใจแล้วนะ
อืม
แค่ล้านวิวก็รู้สึกว่าแบบโหเยอะแหละเพราะเป็นเพลงล้านวิวเพลงแรกของผมด้วย
ครับ อื
ใช่ครับ
มแต่ว่ามันทำงานแล้วมันก็คงน่าจะโดนกับใครหลายๆคนในช่วง moment แบบ 2-3 ปีที่ผ่านมานะฮะคนไกลเนี่ยทุกคนดู
ครับผม
อยู่ห่างไกลกัน รู้สึกแบบนั้นไหมครับ
ใช่ครับใช่
อืม
รู้สึกนะพี่โดม ได้มา ได้มาทัวร์เนี่ยครับ
อืมอืม
ในปีนี้ก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเหมือน ไม่ได้อยู่ใกล้ใครเลยแบบไม่ได้พบปะแฟนเพลงเลยด้วยซ้ำใช่แบบ2
อืม ครับ
ปีที่ผ่านมา
อืม
ครับผม
แล้วมี
ก็เป็นคนไกล
อืม กลายเป็นคนไกลกันไปเพลงนี้มันก็เลยอาจจะโดนใจใครหลายๆคนแล้วก็มีหลายคนบอกว่ามีหลายคนแฟนคลับของคุณเขาบอกว่าเพลงเนี้ยในช่วงแบบบรรยากาศปี2ปีที่ผ่านมาเพลงเนี้ยกลายเป็นเพลงโปรดของเขาไปเลยนะหลายคนนี่ยกให้เพลงคนเนี้ยเพลงคนไกลเป็นเพลงโปรดของเขาไปเลย
ครับผม ใช่ ขอบคุณมากเลย
นะ <laughs> เพราะเท่าที่ดูเนี่ย
ขอบ ขอบคุณมากเลยฮะ
บางคนเนี่ยเขาบอกว่าฟังของบางคนเนี่ยได้ฟังจากเวอร์ชั่นของคนอื่นร้องด้วยนะเพราะว่าเพลงนี้มีศิลปินดารานะฮะ
ครับ
หลายคนเอาไป cover มากคุณได้ดูคุณชอบแบบเวอร์ชั่นไหนมากที่สุดพี่หลงอยากดู มีไปแอบส่องไหมเพลงตัวเอง
เหมือนผมเห็นล่าสุดจะเป็น เหมือนล่าสุดเห็นของดูมันดิทีวีมั้งครับที่ลงใน
อ่าอ่า
YouTube
เออเออ
ใช่
คือก็ชอบเวอร์ชันนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ เป็น ผมชอบนะผมชอบเลยฮะ <coughs> เขาไป cover แบบว่าจริงจังเลยแบบ
อืมอืม
อัด อัดจริงจังแล้วก็ถ่ายเป็น MV เป็นอะไรจริงจังด้วยผมว่า
อืม
รู้สึกดีนะที่แบบมีคน ใช่ครับ
อืมมีคนเอาเพลงนี้ไปร้องเยอะมากจริงๆถือว่าประสบความสำเร็จมากๆนะฮะคุณผู้ฟังครับไม่ว่าจะเป็นผมเห็นเวอร์ชั่นของคุณเพลงนี้นะไม่ว่าจะเป็นศิลปินไอดอลยุคนี้น้องไอซ์พาลิสน้องเจเลอร์หรือว่าจะเป็นอะไรเนี่ยแฟนๆบอกว่าใน
อ่า
TikTok อย่างเงี้ยคนร้องกันเยอะพี่พงพี่ผู้เอาไปร้องกันหมดเลย <laughs> แล้วพอฟังจากศิลปินเหล่านั้นหรือคนที่เอาเพลงคุณไปร้องเนี่ยแล้วมาตามดูเพลงคุณเนี่ยหลายๆคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหลงรัก
ครับผม
Patrickananda แบบมากขึ้นนะคุณผู้ฟังครับนี่ฮะ พอมาเจอเวอร์ชั่นของเขานะฮะ ประสบความสำเร็จจริงๆพี่แบบภูมิใจมากๆเพราะว่า
ชื่นใจครับพี่ครับผม ขอบคุณครับ
ชื่นใจจริงๆนะฮะเพราะว่าผมเห็นน้องมาตั้งแต่แบบก้าวแรก <laughs> ตั้งแต่เป็นศิลปินก้าวแรกของค่ายนะฮะลาเวนเดอร์คุณก็ประสบความสำเร็จอีกคุณบอกว่า1ล้านวิวก็ดีใจแล้วแต่ลาเวนเดอร์28ล้านวิวฮะคุณผู้ฟังครับโอ้โห
ครับ ใช่ ใช่ ครับ ครับผม
เฮ้ยสองเพลงนี้คุณเคย
ครับ เวอร์ชัน นะ
ยังไงฮะเล่าให้ฟังหน่อยเคยคิดไหมว่ามันจะมาไกลได้ขนาดนี้
ไม่เคยคิดเลยครับพี่
อืม
ไม่เคยคิดแน่นอนแบบว่า อย่างที่ผมบอกแบบ มันเหมือนเพลงสองเพลงแรกที่ผมปล่อยไปอะไรเงี้ยฮะ เหมือนผ่านไปเดือนหนึ่งแล้วประมาณสี่ห้าหมื่นวิวเองนะสองเพลงแรกอะไรเงี้ยฮะ
อืมอืม
พอมาเป็นคนไกลที่แบบ ล้านมันน่าจะล้านวิวภายใน8 วันอะไรอย่างงี้มั้งครับคนไกลตอนนั้น
อืม อืม
ใช่
อืม
ลาเวนเดอร์ ช่วงแรกๆก็เหมือนจะ drop ๆไปนิดนึงครับพี่แล้วก็ค่อยแบบค่อยตีกลับมาแบบ
อืม อืม
ผ่านไปแล้วค่อยแบบเหมือนค่อยกลับมาอะไรเงี้ยลาเวนเดอร์
อืมอืม
ใช่
คือเป็นทั้งสองเพลงที่คุณผู้ฟังนะฮะใน Mellow Pop ของเราเนี่ย Living Your Pop ของเข้ามาเยอะมากนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จจริงๆวันนี้ดีใจมากๆนะครับที่น้องชายเรียกว่าเป็นน้องชายฮะคุณ
ครับ
Patrickananda เนี่ยสามารถแบบ
ครับผม
เขาเรียกว่าเข้าไปสู่ใจของคุณผู้ฟังในยุคนี้ได้ทุกคนนะฮะใครฟังทางแฟนเพจทางวิทยุหรือว่าทาง Mellow Pop ของเราอยู่ผมดีใจกับเขามากจริงๆแล้วซิงเกิลนี้ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะตกหลุมรักผู้ชายคนนี้มากขึ้นไปอีกนะฮะและวันนี้
ครับอ่า
นอกจากเพลงดังๆเพลงฮิตของเขาแล้ววันนี้เห็นบอกว่ามีเพลงใหม่มาฝากคุณผู้ฟังด้วยมีเพลงอะไรมาฝากครับน้องแพทริกครับ
ใช่ มี2เพลงเลยครับพี่โด่งรอบนี้ก็เป็นเพลงสุดท้ายของ
อืม
EP
อืม
แรกของผมนะฮะ
อือฮึ
2เพลงก็ตากับทางออก
เพลงดวงตานะฮะคุณผู้ฟังฮะกับเพลงทางออกนะครับเล่าถึงเพลงดวงตาก่อนสิเพลงดวงตานี้เป็นเพลงที่คุณทำเองด้วยแต่งเองด้วยมันพูดถึงอะไรครับ
ใช่ ดวงตาผมเขียนขึ้นมาจาก คนคนหนึ่งที่มีความหมายในชีวิตผมแล้วกันฮะ
อืมอุ้ยมอเตอร์ไซค์ก็มาด้วย
อุ้ยเสียงมอไซค์ดัง
<laughs> เอ้ยเบรกก่อนครับผม
ครับ
<laughs>
ครับก็ดวงตาก็จริงๆเขียนมาจาก ความรู้สึกหลายๆอย่างของผมแล้วกันผมต้องพูดงี้แบบว่า
อืม
คือผมเป็นคนที่พูดแสดงออกทางความรักไม่ค่อยเก่งใช่ไหมพี่โด่งผมเลยรู้สึกว่าผมอยากมีเพลงที่มันเหมือนเป็นตัวแทนความรู้สึกของผมอะไรเงี้ยที่ผมมีให้แบบ
อืม อืม
คนอื่นๆคนที่ผมรักรอบๆตัวผมอะไรเงี้ยฮะ
อืม
คือผมมองว่าความรักมันคือ การที่เรามองตาใครสักคนแล้วแบบเรารู้สึกดีอะฮะ
อืมอืมอืมคือสื่อสารกันผ่านแบบดวงตาโดยไม่ต้องพูด
โดยต้อง อาจจะไม่ต้องพูด
อืม
ใช่ครับโดยที่ไม่ต้องพูดแบบก็รู้ใจกันแล้วแบบแค่เห็นหน้าก็แบบรู้แล้วว่าแบบต้องการอะไรอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ผมว่าอันนี้คือความรักใช่
อืมอืมโอ้โหเพลงนี้คือถ้าพูดไปแล้วมันก็เหมือนแบบดวงตามันคือทุกอย่างที่มันสื่อสารผ่านหน้าต่างเข้าไปสู่หัวใจ <laughs> เห็นดวงตาแล้วมองได้เห็นถึงกับความรู้สึกภายในอะไรอย่างนี้ถูกต้องไหมครับประมาณนี้
ใช่ ใช่ ใช่เลยครับพี่หลง
อืม
ใช่เลยฮะ
นะครับนี่คือ หนึ่งเพลงนะฮะดวงตาเป็นเหมือนเพลงปิด EP ของที่น้องบอกมาฮะเป็นแรงบันดาลใจที่อยากจะส่งผ่านความรู้สึกดีๆความรักดีๆโดยที่ไม่ต้องผ่านคำพูดอะไรมากมายผ่านดวงตาของเราที่เราจ้องตากันนี่แหละ
ใช่
เออแล้วในส่วนขอ
ใช่ครับผม
งมิวสิกวิดีโอเองนะครับเราเล่น MV เองด้วยเป็นยังไงบ้างครับเล่าให้คุณผู้ฟังฟังหน่อยครับ
ใช่ครับ ก็เขินๆนิดนึงครับพี่เพราะว่า ปกติไม่ค่อยได้เล่นกับนาง
<laughs> เออเออ
ปกติไม่ค่อยได้เล่นกับนางเอก MV แล้วก็อันนี้เหมือนเขาเป็นนักแสดงอยู่
เออ
ใช่แบบว่าเขาทำทุกอย่างแบบ perfect อยู่แล้วแต่ผมก็จะแบบว่า
เออ
ยังไงดีแต่เขาก็ช่วยแนะนำอะไรเงี้ยครับแบบไม่ต้องเขินแบบ
เออ
เล่นไปตามธรรมชาติเลยอะไรเงี้ยใช่ครับก็
เออ
ใช้เวลาอยู่นิดนึงแล้วก็เริ่มได้ครับเริ่มโอเค
อ๋อโอ้
เริ่มเป็น
ยเฮ้ยเขินแทนด้วยนี่ขนาดเราซูมกันอยู่นะฮะคุณผู้ฟังฮะยังเห็นความเขินของน้องอยู่เลยแต่ก็คือ
ครับผม ครับ
ทางฝั่งของนางเอกเองเนี่ยเหมือนแบบมาทางสายการแสดงอยู่แล้ว
ครับ
MV ตัวนี้ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูเข้าไปดูได้นะคุณจะได้เห็นน้องแพทริกนะฮะเล่นกับนางเอกเป็นยังไงเคมีเข้ากันหรือเปล่าไอ้นี่จะไม่ตัดสินให้คุณผู้ฟังเนี่ยอยากให้กดเข้าไปดูก่อนกับเพลงดวงตานะฮะ
ได้
MV ตัวนี้ ผมเชื่อว่าน่าจะได้เห็นอีก moment หนึ่งอีกมุมหนึ่งความน่ารักและเสน่ห์ความเป็นธรรมชาติของน้องแพทริกเล่นออกมาเป็นยังไงมาเมาให้พวกผมฟังกันด้วย
ครับผม
<laughs> เพราะปกตินี่เรา MV ก่อนหน้านั้นคุณก็ไม่ได้เล่นกับนางเอกใช่ป่ะไอ้ที่วิ่งตามรถเล่นอยู่คนเดียว <laughs> ใช่ป่ะเล่นกับ acting คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่
แต่คราวนี้
ใช่
ต้องมาเข้าคู่กับนางเอกมีนางเอกเป็นของตัวเองก็เลยเขินนิดหน่อย
นิดหนึ่งครับพี่โด่งครับผม
เออเอาละฝากเพลงนี้ไว้นะฮะดวงตาพร้อมกับมิวสิกวิดีโอนะครับสามารถเข้าไปดูกันได้แล้วนะฮะแรงบันดาลใจก็อย่างที่บอกมาอยากจะส่งความรู้สึกดีๆนะครับผ่านอะไรที่ไม่ต้องพูดเยอะนะฮะ <laughs> ส่งผ่านดวงตากันก็พอและอีกหนึ่งเพลงนะฮะดวงตาเสร็จแล้ว
ครับ
มาเจอทางออกหรือว่ายังไงฮะเล่าให้ฟังหน่อยเพลงทางออกเป็นยังไงบ้าง
ทางออกจริงๆมันเกิดจากการที่ผมแบบชอบเห็นป้ายทางออกอะครับพี่โด่ง
อืม
คือผมว่าหลายๆคนเห็นบ่อยนะแบบเวลาออกจากที่จอดรถอะไรเงี้ยฮะหรือว่า
อืม
ตรงทางหนีไฟเนาะ
ดูโรงหนังอะไรเงี้ย
แล้วผมรู้สึกว่ามันมีแบบ symbolic
ทางหนีไฟลงเออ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 
ใช่ ใช่ผมรู้สึกว่าทางออกเนี่ยมัน ถ้าเอามาตีความเป็นเรื่องของความรักผมว่ามันก็คือ การที่คนคนหนึ่งเนี่ยครับทำ ทุกๆอย่างแบบว่าไม่เหมือนเดิม
อืม
เพียงแค่เพราะว่าเขาต้องการทางออก
อืม
ทำตัวไม่เหมือนเดิมแบบพูดกับเราไม่เหมือนเดิมประพฤติกับเราไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยฮะไม่ทำอะไรให้เราเหมือนเดิมมันเป็นเพราะว่าเขาต้องการทางออกไปจากชีวิตเราเท่านั้นเอง
อืม
ใช่ฮะ
โอ้โห
ก็จะเล่านิดนึงครับผม
เออเออมันดูแอบเจ็บปวดนิดนึงนะ <laughs> ทำทุกอย่างด้วยกันมา
ครับพี่
แต่จริงๆแล้วคือมองหาทางออกเพื่อที่จะให้ตัวเองอ่ะเดินออกไปอย่างนี้ถูกต้องปะ
ใช่ฮะ
อืมแล้วไอ้
เหมือนแบบ
แบบว่ายังไงฮะ
พูดกับเราไม่เหมือนเดิม
อืม
แบบว่า สายตาแบบที่มองมันไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยแบบว่า
อืมอืม
เหมือนเราสัมผัสไม่เหมือนเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็มารู้ว่า
อืม
อ๋อเขาเปลี่ยนไปเพราะว่าเขาต้องการไปอะไรเงี้ย
อืมอืมอืมโอ้โหเขาต้องการออกจากชีวิตของเราต้องการเดินไปแล้วเอ้ยเจอทางออกฉันขอไปก่อนนะโอ้โหเพลงนี้แอบเจ็บปวดนะเนี่ย
ใช่ ใช่
เออไอคนที่โดนอ่ะไอคนที่ไม่ได้หาทางออกอ่ะไอคนที่ติดอยู่กับเขาอยู่ในชีวิตเขาแล้วอ่ะแต่ไอคนเนี้ยไอคนที่แม่งกำลังจะออกไปเนี่ยโอ้โห
ใช่
คนที่แบบยังรักเขาอยู่นี่มันเจ็บปวดมากเพลงนี้คุณถ่ายทอดออกมานะฮะจากคนรอบข้างหรือจากชีวิตจริงคุณครับ
ยืน ครับผม จากชีวิตจริงครับพี่
เออ
ครับผมจริงๆทุกเพลงก็เขียนมาจากเรื่องจริงของผมหมด
เออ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 แล้วไอ้ขั้นตอนการทำเพลงนี้เห็นบอกว่าเพลงทางออกนี่นะครับคุณผู้ฟังฮะน้องแพทริกจะมีส่วนร่วมในการทำเยอะมากคุณทำอะไรในเพลงนี้บ้างครับแพทริก
ใช่ฮะ จริงผม produce ครับผมแล้วก็
อือฮึ
arrange แล้วก็เขียนเนื้อร้องครับผมแล้ว
อืม อืม
อัดร้องอัดร้องเองครับ
อืม อืม
ใช่
ดูแลแบบทุกขั้นตอนด้วยตัวเองจริงๆแต่งเองเรียบเรียงเองอัดร้องเองด้วย
ใช่ ครับผม
เออโอ้โหนี่คือเขาเรียกง่ายๆว่านอกจากเป็นศิลปินนักร้องนะต่อไปนี้ทำเบื้องหลังเป็นโปรดิวเซอร์ได้ด้วยเนี่ย <laughs> นี่คือทำเพลงได้เลยนะ
อยาก ผมอยากทำเบื้องหลังอยู่แล้วนะครับพี่โดงใช่
เออ เออ
แต่เหมือนยัง เรียกว่ายังไม่กล้าทำเพลงให้ศิลปินคนอื่นละกันผมว่า
อื
ใช่เราแบบขอเริ่มจากทำเพลงตัวเองก่อนอ่าใช่
ม อืมอืมเฮ้ยแต่ถ้าถามพี่โด่งนะนี่คุณเรียนรู้มาแล้วคุณทำอยู่ทุกวันทุกวันแบบนี้นะครับแล้วคุณทำมาหลายปีแล้วเนี่ยทำเพลงตัวเองออกมาเนี่ยโดนใจคุณผู้ฟังวันนี้ผมเชื่อว่าในอนาคตคุณจะต้องเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เป็นโปรดิวเซอร์เพลงอยู่เบื้องหลังกับศิลปินดังๆอีกมากมายเลย พี่ว่านายทำได้ ความสามารถของนายนี่คือมันมาทางนี้จริงๆอ่ะนะฮะแล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังเนี่ยถ้าเกิดใครอยากจะรู้จักตัวตนของแพทริกมากขึ้น2เพลงนี้ดวงตานะครับกับทางออกเนี่ยอาจจะเป็น
ขอบคุณ อะไรครับ ขอบคุณมาก ขอบ ครับผม
อารมณ์มันคนละแนวถูกต้องไหมดวงตามันอาจจะแบบดูรักหน่อย
ใช่ครับใช่ใช่
ทางออกอาจจะดูเจ็บปวดหน่อย
ใช่
แต่อยากให้ฟัง2เพลงนี้จริงๆ
ใช่
นะฮะ MV ทางออกมายังฮะ
มาแล้วครับผมปล่อยออกไปพร้อมกันกับดวงตา
เป็นยังไงบ้าง MV ทางออกนี้เล่าถึงอะไร
ผมเล่นคนเดียวครับพี่โดง
อือฮึ
ก็ผมไปอยู่ในอุโมงค์ครับพี่แล้วก็
อืม
ไปทำท่าทางเจ็บปวดในอุโมงค์ครับ
อือฮึ
คนเดียวใช่ฮะแบบว่า จะออกแนวแบบว่ามินิมอลนิดนึงแล้วกันผมว่านะคำเรียกของมัน
ครับ อืม
art art นิดนึงอะฮะใช่แบบเป็น long take
อืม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  โอ้ยไอที่เราเห็นนี่คือ
ขาวดำ
long take ด้วยเหรอถ่ายทีเดียวอืม
อยาก ใช่ครับอยากให้พี่โด่งลองดูนะผมว่า
อืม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 
ทีม production เขาคิด แบบว่าสวยดี
อืม
ใช่ครับ
ไม่อย่างนี้แสดงว่าคุณต้องเล่นแบบ ทีเดียว ครั้งเดียวแล้วสื่อสารอารมณ์ตั้งแต่ต้นจนจบโดยที่ตัวเองเป็นคนแบบเหมือนถ่ายทอดอารมณ์คนเดียวทั้งเรื่อง นี่นะฮะตอนนี้ผม
ใช่ครับผมใช่ครับ
โอ้โห ตอนนี้ MV ตัวนี้นะครับ Exit ทางออกนี่นะฮะ 6.3 แสนวิวเข้ามาแล้วนะฮะ อยากให้คุณผู้ฟังลองเข้าไปดูว่าการเล่นคนเดียวมันไม่ง่ายเลยนะ
ครับผม
คุณทำยังไงฮะตอนนั้นอ่ะ ตอนที่ถ่ายทำคนเดียวอ่ะ กับทางออก
อ่ะ ปล่อยไปตามปล่อยไปตาม feel เลยครับพี่โด่งแบบว่าเพลงให้เพลงมัน
อืม
นำความรู้สึกไปอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
sync ออกมา
อืม
ครับผม
บรรยากาศก็จะออกเป็น MV ขาวดำใช่ไหมนี่คือสิ่งที่คุณคิดเอาไว้หรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เออ เออ
ใช่ครับ
ให้มันดูชีวิตไม่ colorful ให้มันดู dark เข้าไปอีก
ใช่ครับให้มันดูแบบว่า monotone นิดนึงใช่ครับ
อืมอืมลองไปดูกันได้นะฮะแต่ผมเห็นผมว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ถ่ายทอดอารมณ์เวลา <laughs> เล่นกับคนอื่นอาจจะดูเขินๆแต่เล่นคนเดียวดูสื่ออารมณ์ได้ดีนะดูแบบเดินอยู่ในอุโมงค์ดูสื่ออารมณ์แบบ ความแบบ เศร้าอ่ะไอ้ท่อนร้องอะไรเงี้ยดูคุณนั่งโอ้โห
ครับผม
สื่อสารอารมณ์ความแบบโดนเหมือนโดนคนทิ้งจริงๆฮะลองไปฟังกันได้นะครับหาทางออกไม่เจอนะฮะกับเพลงเพลงนี้นะครับ
ครับ
6.3 แสนตอนนี้ปล่อยมาแล้วก็คือ3สัปดาห์ด้วยกันนะครับ หลายคนบอกว่าเพลงคุณดีจริงๆฮะ
ครับผม
เสียงก็โคตรดีไอ้นี่ไม่ใช่พี่โด่งชมนะไอ้นี่จากคอมเมนต์เลยนะคือเขาบอกว่าเพลงคุณดีมาก
ครับผม
เสียงก็โคตรดีเป็นเสียงที่หาได้ยากแล้วนะครับแต่ฟังแล้วเข้าถึงง่ายรู้เลยว่าน้องตั้งใจมากๆนะครับจริงหรือเปล่าฮะ <laughs> เป็นไงบ้างความรู้สึกที่มีคนชมแบบนี้
ครับผม
เออ
โอ้แฟนคลับน่ารักมากครับพี่โด่ง
เออเออ
คอมเมนต์ผมก็เข้าไปอ่าน ก็ชื่นใจครับเห็นแบบคนชอบกันก็ happy ครับพี่
เฮ้ยคนชอบมากนะเนี่ยบางคนเนี่ยนะครับเขาบอกว่าชอบ
ครับผม
beat นี้มากคือชอบ beat นี้เลยมันเข้ากับเสียงของแพทริกมันเข้ากับคุณมากๆโอ้นี่ คือนอกจากคุณเป็นคนร้องแล้วคุณละเอียดแล้วนะคุณผู้ฟังนี่ก็ละเอียดเหมือนกันนะ <laughs> เขาดูทุกโน้ตทุกเมโลดี้ของคุณเลยนะ
<laughs>
เออ
ครับผม
เออนะฮะพร้อมกับการแสดงต่างๆเนี่ยฮะหลายคนเท่าที่พี่โด่งดูนะอันนี้ไม่ได้พี่โด่งชมเองนะเขาบอกว่าชอบน้ำเสียงและการถ่ายทอดอารมณ์ของน้องมากนะครับแล้วก็บอกว่าฝากด้วยว่ารอติดตามทุกๆผลงานเลยนะฮะมีโอกาสจะฟังสดด้วยเรามีโอกาสที่จะได้ฟังสดเร็วๆนี้ไหมครับ
ครับผม มีเรื่อยๆเลยครับพี่โด่งก็สามารถเช็คในตารางงานนะผมก็มีเล่น
อืมอืม
เรื่อยๆครับทั้งต่างจังหวัดแล้วก็ในกรุงเทพปริมณฑลครับผม
อืมแสดงว่าอีเวนต์ก็
มีงานทัวร์
งานทัวร์ งานอีเวนต์ก็คือติดตามได้บอกหน่อยฮะช่องทางที่แฟนๆฟังอยู่เขาจะเข้าไปติดตามคุณช่องทางไหนได้บ้างครับ
ครับผม ครับ ครับก็สามารถติดตามผมนะครับ Patrickananda นะฮะได้ทาง ทุกโซเชียลมีเดียเลยนะครับ Patrickananda ครับผมก็หลักๆก็จะอยู่ใน
อืม
Facebook Page นะครับแล้วก็Instagram นะครับตารางงานก็ลงใน2ช่องทางนี้เลย
อืม ครับ
มาเช็คตารางงานได้ครับผม
เข้าไปดูกันได้ฮะแพทริค อนันดานะครับใครที่อยากจะไปดูเสียงสดๆหรือถ้าเกิดใครฟังเพลงแล้วอยากจะเจอตัวจริงนะฮะผมบอกเลยว่าตัวจริงน้องเขาคือน่ารักมากและก็สูงมากด้วยฮะคุณผู้ฟัง
ครับ ได้ครับ
<laughs> คุยกับเขานี่ก็ต้องแหงนหน้าคุยครับ
ขอบคุณ
<laughs> เวลาพี่โด่งคุยพี่โด่งก็เฮ้ยเฮ้ยแพทริก
ครับผม
เป็นไงซิงเกิลใหม่ของเราอะ <laughs> นะฮะแต่ว่าติดตามกันได้จริงๆคือตอนนี้ก็เริ่มมีอีเวนต์เริ่มมีคอนเสิร์ตอยู่ที่ไหนก็เข้าไปเช็คกันได้นะครับแล้วหลายๆคนก็ชื่นชอบในเสียงของเขาแต่ผมบอกเลยว่าร้องสดนี่คือ คุณจะละมุนหัวใจเลยนะเว้ยอยากให้พวกคุณได้ฟังแพทริกร้องสดมากๆนะฮะเสียดายวันนี้ไม่ได้อยู่ข้างๆกันนะเนาะร้องผ่านอันนี้อาจจะไม่แบบ
ครับผม ใช่ครับ
ไม่โดนเท่าไหร่นะฮะจริงๆอยากให้มาในสตูแล้วมาร้องให้พี่โด่งฟังนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวให้แพทริกครับ
ครับ ครับผม
ฝากถึง2เพลงนี้เลยดีกว่าซึ่งเป็น2เพลงปิด EP ปิดอัลบั้มถูกต้องไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
เชิญฝากเลยครับ2 เพลงนี้
ใช่ครับผม ครับก็ผม Patrickananda นะครับอยากจะฝาก เพลง2เพลงสุดท้ายใน EP ของผมนะครับก็คือดวงตากับทางออกนะฮะอยากฝากไว้ด้วยเพราะว่าตั้งใจทำมากๆนะฮะจริงๆก็ทั้ง EP เลย ทั้ง6เพลงเลยตั้งใจทำออกมานะครับผมแล้วก็
อืม
อีกไม่นานก็จะได้ผมก็จะทำเพลงมาปล่อยเรื่อยๆอยู่แล้วครับผมอยากทำเพลงออกมาให้ทุกคนฟังเรื่อยๆอยู่แล้ว
อืม
นะฮะก็รอติดตามได้ครับผม IG Patrickananda Facebook Patrickananda ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวพี่โด่งถามนิดนึงเนี่ยเราจะมีแบบปล่อยเป็นปกอัลบั้มนี้คือยังมีปล่อยออกมาให้เราได้ซื้อไหมอยากเก็บไว้เป็นที่ระลึกอ่ะ แบบพรีอัลบั้มหรืออัลบั้ม6เพลงเนี้ย
CD ครับผม
ซีดีอ่ะซีดีมีไหมครับ
ครับผม pre-order ไปเรียบร้อยแล้วฮะพี่โด่งน่าจะหมดแล้วแบบส
อุ้ยโอ้โหตายแล้วผมไม่ได้เอ้ยผมไม่มี
ต็อกแรกน่าจะหมดแล้วครับใช่
<laughs> ทำไมพี่โด่งไม่มี
<laughs> ครับ
<laughs> เฮ้ยพี่ไม่เห็นเลยนะเนี่ยเดี๋ยวมอง
แต่เดี๋ยวน่าจะ
ยังไง
ขายอีกที ตอนงานมีงานมั้งฮะยังพูดไม่ได้ว่างานอะไรนะเขายังไม่ให้พูดนะครับผม
ได้แต่ใครที่อยากได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับยังมีนะฮะเดี๋ยวรอติดตามก็แล้วกันนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ฮะ ครับ
เราไปปักไว้ก่อนเราไปดูไว้ก่อนใน
ได้ครับเดี๋ยวเปิดให้ซื้ออีกรอบ
นะก็มันจะมีความพิเศษมีซีดีนะครับมีอัลบั้มมีรูปมีอะไรอยู่ในนั้นไหมฮะอัลบั้มของคุณอ่ะ
ใช่ฮะ มีครับผมมีฮะ มีครับ
เอาละแต่ว่าตอนนี้ผมถามให้แล้วนะคุณผู้ฟังนะเขาขายหมดแล้วนะ <laughs> พีอัลบั้มนี้คือเขาโซเอาแล้วนะเขาขายหมดแล้วเดี๋ยวรอผลิตเพิ่มก็แล้วกันแต่ว่าขายช่วงไหนก็เดี๋ยวรอติดตามได้ทุกช่องทางแฟนเพจ
ครับ ครับ
Instagram ต่างๆของน้อง Patrickananda นะครับแล้วถ้าเกิดผลิตออกมาเพิ่มเนี่ย
ครับ
เฮ้ยเผื่อพี่โด่งด้วยนะครับผม
ได้เลยครับพี่โด่ง
เผื่อผมด้วย6 เพลงของคุณเนี่ย 6เพลงของคุณนี่คือผมเปิดทุกวันเลยนะผมอยากจะได้แบบเก็บไว้เป็นที่ระลึกบ้างของน้อง
<laughs> ได้เลยครับผม
Patrickananda
ขอบคุณครับได้เลยครับพี่ครับผม
เอาละฮะสุดท้าย ให้แพทริกคุยกับแฟนๆเลยครับแฟนๆของคุณที่ตอนนี้ดูไลฟ์ของเราอยู่แล้วฟังเพลงของคุณมาตั้งแต่เพลงแรกยันเพลงเนี้ยเพลงปิดมินิอัลบั้มของคุณนี่นะฮะทางออกแล้วก็ดวงตานะครับเขารักคุณมากขนาดนี้สนับสนุนคุณมาตั้งแต่เพลงแรกๆจนถึงตอนนี้อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆเหล่านั้นเชิญครับ
ได้ ครับ ครับ ครับก็อยากจะขอบคุณนะฮะเพราะว่าจริงๆก็ รู้สึกดีทุกๆวันเลยที่มีทุกๆคนนะครับที่แบบว่า support ผม มาจนถึงทุกวันนี้นะฮะ ก็บางคนก็อยู่มาตั้งแต่แรกเลยนะฮะบางคนก็เพิ่งได้รู้จักแต่มันก็
อืม
ตรงนั้นไม่ใช่สิ่งสำคัญนะสิ่งสำคัญคือทุกคน support ผมแบบยินดีจะมา support ผมแค่นั้นผมก็แบบดีใจมากๆแล้วฮะใช่เพราะว่า ผมรู้สึกว่าเพลงผมหรือว่า ตัวตนของผมเนี่ยมันก็ดูมีความซับซ้อนนะใช่แต่ก็หลายๆคนก็เข้าใจสิ่งที่ผมเป็นอะไรแต่เรื่องแบบว่าพูดไม่เก่งหรือว่า
อืม อืม
หลายๆอย่างที่ดูแบบ
ดูเข้าถึงยาก
ด
<laughs> ดูเข้าถึงยาก
ูเข้าใจ <laughs> แต่ว่าทุกคนก็ แบบเหมือนพยายามเข้าใจแล้วทุกคนก็เข้าใจจริงๆอะไรเงี้ยฮะก็ดีใจมากครับ
ครับ
ครับผม
เอาละฮะแล้วพี่โด่งขอให้คุณเป็นตัวตนของคุณแบบนี้เหมือนเดิมนะฮะเพราะพวกเราเนี่ยชื่นชอบในตัวตนของคุณที่คุณเป็นอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นสไตล์เพลงสไตล์การร้องหรือว่า
ครับ
วิธีการใช้ชีวิตของคุณนั่นคือความเป็น Patrickananda และเป็นสิ่งที่แฟนๆรวมไปถึงพี่โด่งนะฮะมันคือเสน่ห์ที่ดึงดูดเราเข้าไปฟังเพลงของคุณนะฮะฝากไว้ด้วยกับน้องชายคนนี้ครับแพทริกนะฮะเพลงดวงตานะครับกับเพลงทางออกนะฮะส่วนอัลบั้มเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามว่าน้องเขาจะปล่อยให้เรามา
ครับ ครับ
pre อัลบั้มอีกตอนไหนนะอยากให้ลองฟังกันจริงๆฮะที่ Mellow POP วันนี้เราจะมีอีกหนึ่งเพลงนะฮะทางออกให้กับพวกคุณไม่รู้ว่าใครกำลังหาทางออกหรืออยู่หรือเปล่าหรือใครกำลังเจ็บปวดกับความรักอยู่หรือเปล่าลองฟังเพลงนี้ของน้องชายผมครับแล้วคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยเราจะไปหาทางออกกันที่ไหนดีเพลงนี้ครับทางออกจาก
ครับผม ครับ
Patrickananda วันนี้ขอบคุณน้องแพทริค อนันดามากครับ
ไปฮะ